DES สั่งปิดเพจแอนดรูว์สื่อต่างประเทศหมิ่นสถาบันแล้ว เจ้าตัวโชว์หมายศาลเย้ยเสียเวลาบินกลับไทยให้จับเล่นๆ จากกรณีเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาทางเพจศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี PMOC ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีบัญชีต้องห้าม และเป็นแหล่งข่าวปลอมที่ออกมา โดยระบุข้อความว่าบัญชีต้องห้ามตามพรบคอม และเป็นแหล่งข่าวปลอมจำนวน 10 บัญชีที่เป็นความผิดเกี่ยวกับการหมิ่นสถาบัน และการข่มขู่คุกคามการทำงานของศาลผู้พิพากษา โดยหนึ่งในนั้นก็คือแอนดรูว์ แม็กเกเกอร์ มาเชล ล่าสุดทางด้านของแอนดรูว์ แม็กเกเกอร์ มาเชล อดีตสื่อต่างชาติในไทย และหนีคดีมาตรา 112 ได้ทวิตข้อความบนทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่าแอนดรูว์ แม็กเกเกอร์ มาเชล พร้อมกับรูปภาพหมายนัดไต่สวนคำร้องในวันที่ 29 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยมีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้ร้อง โดยมีข้อความระบุว่าผมเพิ่งได้รับหมายศาลจากรัฐบาลเผด็จการไทยทาง Facebook Messenger ด้วยข้อหาว่าผมแชร์ข้อมูลที่ขัดต่อกฎหมาย ผมรู้สึกว่ามันตลกดี เพราะว่าผมอยู่ที่สกอตแลนด์ ซึ่งผมก็คงไม่ถ่อไปตรวจโรคโควิด จองตั๋วเครื่องบินบินกลับไทย ไปกักตัวก่อนจะไปขึ้นศาลให้เขาจับตัวผมเล่นๆหรอก แต่ทว่านอกจากผมแล้วยังมีคนอื่นอีกหลายคนทั้งบน Facebook และ Twitter ที่ได้รับหมายศาลในทำนองนี้ ผมคิดว่าเขาไม่ได้คาดหวังคนในหมายให้ไปขึ้นศาลหรอก แต่เขาออกหมายเหล่านี้เพื่อใช้ส่งให้ Facebook และ Twitter ทำการบล็อกการเข้าถึงเพจของคนในหมายสำหรับในประเทศไทย ซึ่งเป็นไปได้ว่าอีกไม่นาน Facebook ของผมก็อาจจะโดนบล็อกเช่นกัน เพราะฉะนั้นเพื่อกันไว้ก่อน ผมอยากให้คุณกดสมัครและติดตามจดหมายข่าว Secret สยามของผม คุณไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินก็ได้ โดยคุณจะได้รับจดหมายข่าวฟรีจากผมอย่างน้อย 1 ฉบับต่อสัปดาห์สำหรับนายแอนดรูหากย้อนกลับไปพบว่านายแอนดรูมีพฤติกรรมเคลื่อนไหวเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยมานานหลายปี ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการหมิ่นสถาบันเรื่องต่างๆ ทั้งยังพบว่าเขาคืออดีตนักข่าวรอยเตอร์ ชาวสกอต ซึ่งมีบทบาทในการเขียนโจมตีประเทศไทย รวมถึงสถาบันสูงสุด ถูกแจ้งความดำเนินคดีในประเทศไทยหลายคดี และมีความใกล้ชิดกับคนในระบบทักษิณหลายคนด้วย